ดูด่วนๆครับเลขพิเศษวงในครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ครับมื้อนี้ครับเช้าวันเลขออกครับวันนี้วันที่1พฤศจิกายน2568ครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะ วันนี้วันที่1ครับวันเลขออกครับ บ้านผมครับผมเนาะเมื่อเช้านี้ฝนตกลงมาครับผมที่ไหนฝนตกบ้างครับหรือว่าที่ไหน หนาวบ้างครับผมเนาะนี่ครับ เมื่อเช้านี้บ้านผมฝนตกหนักมากนะครับเมื่อเช้านี้ครับผมเนาะ สงสัยพายุเข้าครับผม บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมเนาะ สำหรับ FC ทางช่องครับผมเนาะที่รอของพี่ต่ายอรับแลครับผมรอก่อนนะครับรอก่อน เดี๋ยวผมลงให้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับเพราะว่า ช่องผมครับมีปัญหาครับผมเนาะ ช่องพหัส channel มีปัญหา งดลงคลิป2สัปดาห์ แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมครับ งดลงคลิป1สัปดาห์นะครับผมเนาะ มีปัญหาพร้อมกันครับผม มีปัญหาพร้อมกันเลย กดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับผม คลิปนี้ครับเป็นเลขพิเศษนะครับผมเนาะเลขพิเศษวงในที่ทุกคนรอคอยครับ สำหรับ FC ทางช่องถามมาว่าพหัส อย่าลืมนะของพี่ต่ายอรับแลนะเลขล็อกวงในนะเดี๋ยวตามให้เด้อครับผมเนาะ เดี๋ยวผมตามให้นะครับ อากาศ ข้างนอกครับผมอากาศหนาวครับ อากาศเริ่มหนาวมาแล้วเพราะว่าฝนตกครับ เลขพิเศษวงในครับ1ตุลาคมครับให้มา7ครับ ให้927เลขออกครับ978นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับให้มาครับ นี่ครับ ให้มา9ครับ893เลขออก696ครับ ก็ถือว่าเลขชุดนี้น่าติดตามครับผมเนาะ เพราะว่าให้มาแค่คู่เดียวเองครับผมเฉพาะเลขวิ่งนี่ เฉพาะเลขวิ่งนะครับผมเนาะ เขามา2งวดติดต่อกันแล้วครับ วันนี้วันที่1ครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับ ไม่ต้องคำแพงไปแล้ว ไม่ต้องคำแพงกลัวถ่ายคลิปหรือเปล่า เงือดไหลครับผมเนาะ นี่ครับ ท้องฟ้าครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักมากครับผมบ้านผมครับผมเนาะ แต่ว่า ตกบ่โดนครับผมเนาะตกแป๊บเดียวเองครับ วันนี้วันที่1แล้ว สาธุปูเด้อ ขอให้ลูกหลาน งวดนี้ โชคดีมันหมานเด้อปูเด้อถูก2ตัว3ตัวเด้อ สาธุสาธุ อันนี้ของแม่น้องคำแพงเอามานี่ครับผมเนาะ เหรียญหลวงปู่ศิลาครับ รุ่น อายุวัฒนะครับผมเนาะ นี่ครับย่างอยู่เหรียญเดียว ย่างอยู่เหรียญเดียวครับผมนี่ครับ นี่ครับ เหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับผมเนาะ รับประกันของแท้ครับ เหลืออยู่เหรียญเดียวพอดีเลยนี่ครับผมเนาะว่าไว้บูชาครับผมเนาะ หรือว่า FC ทางช่องอยากได้ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะหน้ากล้องครับ เหรียญรุ่นอายุวัฒนะ มงคล หลวงปู่ศิลาครับ อันนี้ก็เหรียญอะไรเนี่ย เหนือดวงสองแผ่นดินเนื้อผง ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ นี่ครับยังมีอยู่ประมาณ10 องค์นะครับผมเนาะ นี่ครับ10 องค์ครับ เดี๋ยวป้า FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดู เลขพิเศษวงในดีกว่าครับ สำหรับของแม่สระบุรีนะครับหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะ ผมลงคลิปไปแล้วครับหมู่บ้านนี้ครับผมของแม่สระบุรีนะครับ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวผม หาให้ดูก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมเนาะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ งวดนี้ครับผมเนาะงวดนี้บ่ได้ สรุปเลขให้ FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะงวดนี้ครับเพราะว่า ช่องมีปัญหาครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วเลขพิเศษวงในครับ งวดที่แล้วให้9ครับผมเนาะ893ครับ เลขออก969ครับ เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอรับแปลนะครับผมเนาะนี่ครับชุดนี้ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม รอก่อนนะครับ963 964 965ครับตัดเล่น2ตัวเข้าที่96นะครับเลขชุดนี้ค่อยเข้า3ตัวครับผมเนาะงวดที่ออก865ครับ ดูของ แม่สระบุรีที่ไหนเอ่ย เมื่อวานนี้ลงคลิปไปแล้วนะ ของแม่สระบุรี นี่ไงเจอแล้ว มา ของแม่สระบุรีดีกว่าย้ำเน้นดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ ลงคลิปทางช่อง แม่น้องคำแพง channel ครับผมเนาะน้องคำแพง channel ทาง YouTube ครับผมแต่ว่า FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่ามันบ่เด้งครับผมนี่ครับ แม่สระบุรีนะครับงวดนี้ให้มาครับ บนครับเด่นที่2รอง0ครับหลักหน่วยบน278เฮ้ยอันนี้ของเก่าหรือเปล่า ของเก่ามี2ใบมี2ใบ อันนี้คลิปแรกนะครับอันนี้คลิปแรก อันนี้คลิปที่2ครับผมเนาะนี่ครับแม่ไหแม่ครับ732 762แล้วก็3262เน้นที่732แล้วก็32บนนะครับล่างครับ5950ครับเน้นที่59ล่างครับ ของแม่สระบุรีนะครับ มาดู เลขพิเศษวงในดีกว่าครับ เลขพิเศษวงใน1ตุลาครับผมเนาะ ให้7ครับ927ครับเลขออกครับ978นะครับ แล้วก็16ตุลาครับ16ตุลาให้9ครับ893ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับ นี่ครับ ให้มาที่2ครับ129เม็ดเดียวนะครับ ให้มาที่2ครับ129เม็ดเดียวนะครับ เลขพิเศษวงในนะครับ แคปหน้าจอเอาได้ครับผมเนาะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับ129ครับ นี่ครับ FC ทางช่องอย่าลืมครับผมเนาะตัดเล่น2ตัวเอานะครับ โอเคครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ